นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่รู้แม่สั่งอะไรมาให้นะ นี่ นี่นะ เดี๋ยวถอดเล็บปลอมออกก่อนนะ ใช่ไหมอุ้ยนั่นนะ
อืมระวัง
ทำยังไงอะ ทำยังไง
มานี่มานี่ทำให้หยุดก่อนนี่ก่อน
อันนี้เหรอ
อืม ระวังนะมันคม ระวังนะ แฮก็ฉีกตามรอยมันหน่อย ระวังขานะ โอ้ยอย่าทำแรงขนาดนั้นมานี่มานี่แกะให้มา เบาๆนะไม่ต้องอุ้ยไม่คมมีบาดมือ
ไม่ต้อง
ระวังมือเนี่ยนะ มันยิ่งคมอยู่อันตรายครับ ไม่ต้องกรีดก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกเอามือออก
ไม่ต้อง
มันจะโดนมือนี่ เนาะ โอ้ยเสียมานี่มาเอามีดมาเอามีดมาพอ
น่าจะเป็นโฟมล้างหน้าเด็กนะ เดี๋ยวแกะกัน ไม่รู้จะน่ารักไหม อุ้ยน่ารักมาก ไม่ต้องวัว นี่โฟมล้างหน้าเด็ก
หอมไหม
หอม ไหนหอมไหม
อืมยังไม่ได้ดมเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวจะทำให้
ไม่ต้อง
อันตรายอันตรายอ่ะพอแล้วเท่านี้
ไม่ ไม่อันตราย
เออถ้าบาดมือนี่นะพอแล้วไม่ต้องออกเยอะ โอ้ยเนาะ
ไม่ได้
มานี่มานี่มานี่
ตัวให้แม่ช่วยนิดนึงนะ ตรงนี้
พอแล้วนั่นเปิดได้แล้วนะ เปิดได้แล้วนั่น
ยังยังเปิดไม่ได้ อืม หอมเหมือนกลิ่นตัวไฟฟ้า
อืมตัวพี่ปลาหอมเหรอ อืมหอมไปเอาไปเก็บในห้องน้ำ
อยากลองล้างหน้าแล้ว พาไปล้างหน้าได้ไหม
ไป ได้ไหม
เอ๊ะ
เดี๋ยวบีบให้ อ่ะ ถูป่ะเนี่ย มีฟองไหม ฟองน้อยเดียว อืม ยังไงนะขึ้นสิเออมีฟองอยู่นะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันแสบตา อืม อ่ะล้างเลย นี่แหละในขันนี่แหละ เออ นี่แหละ เดี๋ยวเปิดน้ำให้อีก อืมล้างอีก ล้างหน้าผากด้วย หน้าผากด้วย หมดยัง แก้มทางเนี้ย ลื่นๆอยู่เลย มีฟองอยู่เลย ฟองหมดยังแก้มอ่ะ เงยหน้าขึ้นที่ทางนะ โอ้โห หน้าใสปิ๊งเล
จริงเหรอ
ย จริง นุ่มไหม
นุ่มมาก เดี๋ยวเอาไปแข่งกอล์ฟด้วย
โอเคบายบายเพื่อนๆ
สบาย